สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเวอร์ชัน 1.19.2 นะครับวันนี้ผมจะมาสอนขี่ Ravager แบบเท่ๆหล่อๆสวยๆกันนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าจะขี่ได้เฉพาะในโหมด Creative นะครับ โอเค สิ่งที่จะต้องใช้ก็จะมีตามรายการที่ขึ้นให้ไว้เลยครับ ตามนี้เลย โอเค พออยากให้ทำรั้วกันม้ามันเดิน เวลาเราเสกม้าออกมามันจะเดินหนีเราไปนะครับ ให้เราใช้มือเปล่าโดยการคลิกขี่ม้าจนม้ามีรูปหัวใจขึ้นให้เรานะครับ ขี่ไปเรื่อยๆ จนกว่าม้าจะขึ้นหัวใจนะ ยังไม่ขึ้นเลย โอเค พอมีหัวใจที่ม้าแล้วใช่ไหมครับ ผูกเชือกไว้ก่อนกันม้าเดินหนีไปไกลเนาะ แล้วก็มาวางแอนวิลแล้วตั้งชื่อให้ม้านะครับ ตั้งชื่อแล้วแต่นะ ขอยกตัวอย่างว่าเป็น Candy นะครับ C A N Candy ปุ๊บ ตั้งชื่อให้ม้าว่า Candy โอเค จากนั้นก็วาง command block เลย วาง 2 อันติดกันโดยลูกศรหันไปทางเดียวกันนะครับ มาใส่ command แรก ลืมใส่อานม้าก่อน เพื่อที่เราจะขี่ได้เนาะ บังคับม้าได้ โอเค มาใส่ command แรก พิมพ์ว่า execute as at e วงเล็บ name เป็นชื่อม้านะครับ Candy แล้ว run tp at e เป็น ravager ไทก่อน t y ไทกับ ravager แล้วก็อะไรนะตัวหนอนที่2ลบ0จุดลบ0จุดจุด7แล้วก็ flashing แล้วก็ อะไร อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรเนี่ย เรียกไม่ถูกก็ใส่ตัวเลข 15 ข้างหลัง ตรงนี้ปรับเป็น repeat แล้วก็ need redstone นะครับ กด done มันจะกลายเป็นสีม่วงนะ อันที่ 2 ก็ execute มาใส่คำสั่งที่ 2 execute at e name เป็นชื่อม้า candy run effect give at s ก็ invisibility นะ หายตัว 1 1 แล้วก็ 2 ตรงนี้ปรับเป็น away active ตรงนี้ปรับเป็น chain นะครับ กด done มันจะกลายเป็นสีเขียวอ่อนเนาะ ถูกไหมเนี่ย แล้วก็เราก็วาง lever ไว้ เพื่อมันต้องการ redstone เนาะ ให้ไฟ จากนั้นเสกลองเสก Ravager ออกมา แล้วก็ใช้ lever มันจะ Ravager มันจะ teleport ไปที่ม้าที่เราอะไรนะ ที่เราขี่จนเชื่องแล้วอะโอเค จากนั้นเราก็ขี่ Ravager ได้แล้ว โอเค ตามนี้เลยเห็นไหมครับ ง่ายๆเอง ลองออกไปขี่ข้างนอก เฮ้ยสวัสดีเพื่อน โอเค เห็นไหมครับ ก็ โอ้โห สุดยอดเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ